ไม่พูดด้วยอ่ะ
ฮะ เขาว่าไงอ่ะ อ๋อนี่ยำแซ่บนะคะ
เราพูดด้วยนะ ว่าว่ามีอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ยำแซ่บรสเด็ดนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
ไหนมาเอามาป้าเอาหม้อใหม่อ่ะ
อ๋อมีทุกอย่างค่ะ มีมีกุ้ง มีปลาหมึก มี
เอาใบใหม่มาแบบ
อะไรอ่ะคุณพูดว่าไงเดียแหม
ใส่อะไรบ้างคะ
อ๋อ ใส่เครื่องเหรอคะ จะมีกุ้ง มีปลาหมึก
บอกด้วยว่ามี
อ๋อ
มี
อันนี้ใส่นี่
ลวกผักก่อน
ไส้กรอกอ่ะ ขั้นตอนคือลวกผักนะคะ อืม ลวกให้สุก เราต้องทำความสะอาด สดแล้วก็สะอาดค่ะของที่ร้าน อืม
อันนี้นอกเหนือจากการยำแล้ว
นี่นะคะ ดูหน้าตานะคะ เวลาลวกจะมีผัก มีปลาหมึก มีหมูยอ มีขาไก่ หมดเลยที่สุด อ่า สุกแล้ว ขั้นตอนยำนะคะ เดี๋ยวจะตัดเส้นก่อน
อันนี้ลวกเส้น
ลวกเส้นค่ะ วุ้นเส้นนะคะ อ่า ไปที่พ่อนู่น ที่พ่อ เขากำลังเล่นกันอยู่
ตำปูปลาร้ากระบัวปูหอยใส่จานโฟมไม่ต้องใส่จานโฟมนะ
อ่า นี่ที่ว่ายำรวมมิตรวุ้นเส้นนะคะ
ตำไทยล่ะใส่จานโฟม
อ่าจะใส่เครื่อง มีต้นหอม มีหัวหอม มีมะเขือเทศ มีพริก
ไอ้ฝนมาเอาไอ้นี่ขึ้นก่อนพี่ฝนเอ้ย
อ่า ต้องการเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ
เอาต้นมะขาม
ไม่เผ็ดก็กลางๆ ก็ใส่น้อยหน่อย มีน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาว อ่า น้ำตาล น้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะคะ เอา ให้มันเข้ากันนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้แซ่บเวอร์
แหม่น้ำตาลปี๊บนี่
ต้องชิมก่อนว่าอร่อยเวอร์ไหม อืม ต้องให้ออกสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเผ็ด อืมโอเคอร่อยแล้วค่ะ
อร่อยเวอร์ไหมคะ
อ่า ใส่จานนะคะ ด้วยผักกาดหอมที่สวยงาม
เข้ามาไป
หน่อไม้ลาบ
ต้มแซ่บยังไม่ได้ชิมนะ
อืม
ตักอันนี้ขึ้นไม่ใช่ไง อ่าพี่ฝนเอาเติมมาหินหน่อย
มีเคล็ดลับไหมคะ
ให้มันตักต้มมะขามขึ้นก่อน
เคล็ดลับเหรอคะ
เคล็ดลับความอร่อย
มะขามยังไม่ได้
ความอร่อยคือ
เอามะขามอะไรเนี่ยหรอก
ของต้องสดต้องใหม่และสดเสมอ
อืม
ผักต้องสด
สด
มีลาบด้วยใช่ไหม
ปลาหมึกอะไรต้องสดทุกอย่างค่ะ ออกมาแล้วมันจะอร่อย ผักจะกรอบ
น่าทานมากเลย
อืม อ่าดูสิ
ไม่ใส่จานโฟมมา
นี่ยำรวมมิตรวุ้นเส้นนะคะ
จานโฟมของหน้ามันร้านร้านข้าว
เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำ
เสิร์ฟ
ปูหอยก็ร้านข้าว
เอาเสิร์ฟได้เลย พร้อมรับประทาน
แม่ทำไมไม่เอาผักชีเลย
อืมมันจะล้น